สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับเข้าสู่รายการเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้น กลับมาเจอกับน้องหมีคนเดิม
<laughs> แล้วก็ผมพี่กระทิงเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ สวัสดีครับน้องหมี สวัสดีคุณผู้ฟัง วันนี้เราจะเปลี่ยนแนวจากหุ้นเทคโนโลยี มาเจาะลึกหุ้นในกลุ่มที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือกลุ่มชีวเภสัชภัณฑ์ หรือไบโอฟาร์มากันบ้างครับ กับหุ้นที่ชื่อว่า Catalyst Pharmaceuticals หรือตัวย่อ CPRX ครับ
ว้าว หุ้นกลุ่มยา ฟังดูซับซ้อนจังเลยค่ะพี่กระทิง แต่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วบริษัท CPRX นี่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรหรอคะ
CPRX เป็นบริษัทชีวเภสัชภัณฑ์ที่มีกลยุทธ์น่าสนใจมากครับน้องหมี เขาไม่ได้เริ่มคิดค้นยาใหม่ตั้งแต่ศูนย์ ซึ่งมีความเสี่ยงสูงและใช้เวลานาน แต่เขาเน้นไปที่โรคหายาก หรือที่ในโรงการเรียกว่า Orphan Diseases ครับ
ยากำพร้าเหรอคะ ทำไมถึงเรียกแบบนั้นล่ะคะ
เพราะมันเป็นโรคที่พบในคนจำนวนน้อยมากๆครับ บริษัทใหญ่ ๆ เลยไม่ค่อยสนใจจะลงทุนวิจัย เพราะไม่คุ้ม มันเลยกลายเป็นโรคกำพร้าที่ไม่ค่อยมีใครดูแล CPRX เลยเข้ามาในช่องว่างนี้ โดยกลยุทธ์ของเขาคือ การไปหายาที่มีแวว ที่อาจจะอยู่ในขั้นตอนท้ายๆของการพัฒนา หรือได้รับอนุมัติแล้วในบางพื้นที่ แล้วทำการซื้อสิทธิ์ หรือซื้อกิจการ acquisition เข้ามาเพื่อพัฒนาต่อและทำการตลาดจำหน่ายเองครับ เป็นโมเดลที่ฉลาดและลดความเสี่ยงได้เยอะมาก
อ๋อ เหมือนเป็นแมวมองหายาดีๆ ที่คนอื่นมองข้าม แล้วเอามาปั้นต่อให้ดัง แล้วเขาแค่ขายยาอย่างเดียวเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมาก เขายังมีบริการสนับสนุนผู้ป่วยที่ครอบคลุมมาก ชื่อว่า Catalyst Pathways ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ไม่ได้แค่ส่งยาให้ผู้ป่วย แต่มีทีมงานคอยช่วยเหลือทุกอย่าง ตั้งแต่การเดินเรื่องเคลมประกันที่ซับซ้อน การหาแหล่งเงินทุนช่วยเหลือค่าใช้จ่าย ไปจนถึงการให้ความรู้กับครอบครัวผู้ป่วย เพราะโรคหายากพวกนี้ กระบวนการรักษาจะซับซ้อนและยาวนาน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และดูแลผู้ป่วยให้ครบวงจรแบบนี้ จะช่วยสร้างความภักดีต่อแบรนด์จากทั้งแพทย์และผู้ป่วยได้อย่างมหาศาลเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นโมเดลธุรกิจที่ฉลาดและใส่ใจมากๆ แล้วตอนนี้พอร์ตยาของเขามีอะไรเด็ด ๆ บ้างคะ
ปัจจุบันเขามีพระเอกอยู่ สาม ตัวหลักๆ ที่สร้างรายได้ครับ Firdapse ครับ ตัวนี้เป็นพระเอกดั้งเดิมเลยครับ เป็นยาเพียงตัวเดียวที่ได้รับอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ ของสหรัฐ ให้ใช้รักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่หายากมากๆ ชนิดหนึ่ง ที่ชื่อว่า แอล อี เอ็ม เอส Lambert-Eaton Myasthenic Syndrome ครับ
Fycompa ค่ะ ตัวนี้เป็นยารักษาโรคลมชัก ที่เขาไปได้สิทธิ์การจัดจำหน่ายในอเมริกามาเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
Agamree ครับ และนี่คือดาวรุ่งดวงใหม่ล่าสุดครับ เป็นยารักษาโรคกล้ามเนื้อเสื่อมดูเชน Duchenne Muscular Dystrophy หรือ ดี เอ็ม ดี ซึ่งเป็นโรคหายากทางพันธุกรรมที่เกิดในเด็กผู้ชาย เขาเพิ่งเริ่มวางขายไปเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้เองครับ
โห จากที่มีแค่ยาตัวเดียวตอนนี้มีถึง สาม ตัวแล้ว เป็นการกระจายความเสี่ยงที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะ แล้วผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะพี่กระทิง
ต้องบอกว่าเติบโตอย่างน่าประทับใจเลยครับ ถ้าดูผลประกอบการไตรมาสหนึ่งของปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา รายได้รวมของบริษัทพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านเหรียญ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง สี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โตเยอะมาก แล้วรายได้มาจากยาตัวไหนเป็นหลักคะพี่กระทิง
พระเอกดั้งเดิมอย่าง Firdapse ก็ยังคงเป็นพี่ใหญ่ครับ ทำรายได้ไป แปดสิบสามจุดเจ็ด ล้านเหรียญ โตขึ้น ยี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ส่วน Fycompa ก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน ทำรายได้ไป สามสิบห้าจุดหก ล้านเหรียญ โตขึ้น สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ที่น่าจับตามองที่สุดคือน้องใหม่ไฟแรงอย่าง Agamree ครับ เปิดตัวมาแค่แป๊บเดียว แต่ทำรายได้ในไตรมาสแรกไปถึง ยี่สิบสอง ล้านเหรียญ ซึ่งเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดด และบ่งชี้ว่าได้รับการยอมรับจากแพทย์อย่างรวดเร็วมากครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ แล้วในแง่ของกำไรล่ะคะ
กำไรก็เติบโตระเบิดไม่แพ้กันครับ กำไรสุทธิตามมาตรฐานบัญชี GAAP ในไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ด ล้านเหรียญ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์หรือโตขึ้นเกินเท่าตัว ที่น่าสนใจคือ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร เอส จี แอนด์ เอ ค่อนข้างคงที่แม้ว่ารายได้จะโตขึ้นเยอะมาก ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าบริษัทเริ่มมีสิ่งที่เรียกว่าการประหยัดจากขนาด operating leverage แล้วครับ
Operating Leverage ช่วยอธิบายง่ายๆหน่อยค่ะ
นึกภาพตามนะน้องหมี เหมือนเราเปิดร้านอาหาร ค่าเช่าร้าน เงินเดือนเชฟ ค่าไฟ มันเป็นต้นทุนคงที่ ไม่ว่าเราจะขายได้กี่จานก็ต้องจ่ายเท่าเดิม ช่วงแรก ๆ ที่ลูกค้าอย่างน้อย รายได้ส่วนใหญ่ก็หมดไปกับค่าใช้จ่ายพวกนี้ แต่พอร้านเราดัง ลูกค้าคนที่ ห้าสิบ หกสิบ ร้อยเข้ามาเนี่ย รายได้จากลูกค้ากลุ่มหลังๆ แทบจะกลายเป็นกำไรเกือบทั้งหมด เพราะต้นทุนคงที่ของเราถูกจ่ายไปหมดแล้ว CPRX ก็กำลังอยู่ในช่วงนั้นแหละครับ รายได้เพิ่มขึ้นเร็ว แต่ต้นทุนการบริหารไม่ได้เพิ่มตามมากนัก กำไรก็เลยพุ่งระเบิดครับ
เห็นภาพชัดเลยค่ะ แล้วสถานะการเงินของบริษัทล่ะคะ มีเงินสดเยอะไหม มีหนี้เยอะหรือเปล่า
จุดนี้คือจุดแข็งที่สุดจุดหนึ่งของ CPRX เลยครับ ณ สิ้นไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า บริษัทมีเงินสดและเงินลงทุนในมือสูงถึง ห้าร้อยแปดสิบจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ในขณะที่มีหนี้สินรวมเพียงแค่ สามจุดหนึ่ง ล้านเหรียญเท่านั้น เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีหนี้เลยก็ว่าได้ครับ
โอ้โห เงินสดเต็มกระเป๋า หนี้สินไม่มี แบบนี้ก็พร้อมที่จะไปซื้อยาตัวใหม่ๆ เข้าพอร์ตได้สบายเลยสิคะ
ถูกต้องครับ งบดุลที่แข็งแกร่งมาก ๆ แบบนี้ทำให้เขามีความยืดหยุ่นทางการเงินสูงมากที่จะเดินหน้าทำตามกลยุทธ์หลักของบริษัท คือการไปหายาดีๆ ตัวอื่นเข้ามาเพิ่มในอนาคต โดยไม่ต้องไปกู้เงิน หรือเพิ่มทุนให้ผู้ถือหุ้นเดิมเดือดร้อนเลยครับ
ฟังดูดีไปหมดเลยค่ะ แล้วขนาดตลาดของยาแต่ละตัวที่เขามี มันใหญ่แค่ไหนคะพี่กระทิง
มาดูกันทีละตัวเลยนะน้องหมี เริ่มจาก Firdapse สำหรับโรค LEMS ก่อน โรคนี้เป็นโรคที่หายากมาก ๆ ครับน้องหมี ในอเมริกามีผู้ป่วยที่รู้จักอยู่แค่ประมาณ สี่ร้อย คนเท่านั้น ตลาดเลยดูเหมือนจะเล็ก แต่ข้อดีคือ Firdapse เป็นยาเพียงตัวเดียวที่ เอฟ ดี เอ อนุมัติสำหรับโรคนี้ และที่สำคัญเขาเพิ่งเคลียร์ปัญหาสิทธิบัตรกับคู่แข่งรายใหญ่อย่างเทว่าได้สำเร็จทำให้ได้รับความคุ้มครองยาวไปจนถึงปี สองพันสามสิบห้า เลยทีเดียวครับ
หมายความว่า Firdapse จะเป็นเครื่องปั๊มเงินที่มั่นคงมากๆ ให้กับบริษัทไปอีกเป็น สิบ ปีเลยสิคะ
ใช่เลยครับ ต่อมาคือ Fycompa สำหรับรักษาโรคลมชัก ตลาดนี้ใหญ่มากครับ ทั่วโลกมีมูลค่าเป็นหมื่นล้านเหรียญสหรัฐเลย แต่ตลาดนี้ก็มีการแข่งขันที่สูงมากเช่นกัน และข้อจำกัดที่สำคัญที่สุดของ Fycompa ก็คือ มันกำลังจะหมดสิทธิบัตรในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แล้ว
อ้าว แบบนี้รายได้ก็อาจจะหายไปเยอะเลยสิคะ ถ้ามียาสามัญออกมาแข่ง
ถูกต้องครับ ดังนั้น Fycompa จึงเป็นเหมือนสะพานที่สร้างกระแสเงินสดเข้ามาช่วยสนับสนุนการเติบโตในช่วงสั้นๆ และนั่นทำให้ยาตัวสุดท้ายมีความสำคัญ นั่นก็คือ Agamree สำหรับรักษาโรคกล้ามเนื้อเสื่อมดูเชนครับ
ตลาด ดี เอ็ม ดี ใหญ่แค่ไหนคะ
ตลาดนี้ใหญ่และเติบโตเร็วมากครับ เฉพาะในอเมริกาเหนือคาดว่าตลาดจะมีมูลค่าสูงถึง แปดพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญในปี สองพันยี่สิบสี่ และอาจโตไปถึง หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญในปี สองพันสามสิบเอ็ด เลยทีเดียว Agamree เป็นยาสเตียรอยด์ชนิดใหม่ ที่มีจุดเด่นคืออาจจะมีผลข้างเคียงน้อยกว่ายาสเตียรอยด์มาตรฐานที่ใช้กันอยู่ ซึ่งถ้าพิสูจน์ได้จริง ก็มีโอกาสที่จะเข้าไปชิงส่วนแบ่งในตลาดขนาดใหญ่นี้ได้ และกลายเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตหลักของบริษัทในระยะยาวต่อไปครับ
สุดยอดเลยค่ะ มีทั้งยาที่มั่นคง มีทั้งสะพานที่สร้างเงินสด แล้วก็มีดาวรุ่งดวงใหม่ที่ตลาดใหญ่มากๆด้วย แล้วในแง่ของโครงการในอนาคตล่ะคะ เขามีวิจัยยาอะไรใหม่ๆอีกบ้าง
จากข้อมูลที่เปิดออกมาตอนนี้ โครงการวิจัยและพัฒนาของเขาจะเน้นไปที่การต่อยอดจากยาที่มีอยู่แล้วครับ เช่น การขออนุมัติขนาดยา Firdapse เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย มิลลิกรัม หรือการทำวิจัยเพิ่มเติมสำหรับ Agamree ที่ชื่อว่าการศึกษา SUMMIT เพื่อเก็บข้อมูลประสิทธิภาพและความปลอดภัยในระยะยาว ซึ่งข้อมูลพวกนี้จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งทางการตลาดของยาที่มีอยู่ครับ
หมายความว่ายาตัวใหม่ๆในอนาคตก็จะมาจากการไปซื้อสิทธิ์มาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และนั่นคือสิ่งที่นักลงทุนจับตามองกันอยู่ เพราะด้วยเงินสดในมือที่เยอะขนาดนั้น ทุกคนก็คาดหวังว่า CPRX จะต้องมีดีลใหม่ๆ เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอน ซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนภาพการเติบโตของบริษัทไปเลยครับ
ฟังดูน่าตื่นเต้น แต่ก็ต้องมีความเสี่ยงแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะพี่กระทิง
แน่นอนครับน้องหมี ความเสี่ยงหลักๆ ที่เราคุยกันไปแล้ว ก็คือการหมดอายุสิทธิบัตรของ Fycompa ในปี สองพัน พันยี่สิบห้า ซึ่งบริษัทก็รู้ดีและเตรียมรับมืออยู่แล้ว อีกเรื่องคือการแข่งขันในตลาด ดี เอ็ม ดี และโรคลมชักที่มีคู่แข่งเยอะ และอีกความเสี่ยงก็คือการพึ่งพายาหลักไม่กี่ตัว หากเกิดปัญหาที่ไม่คาดคิดกับ Firdapse หรือ Agamree ก็จะกระทบกับบริษัทอย่างหนักครับ
แล้วพวกพี่ๆนักวิเคราะห์เขามองหุ้น CPRX กันยังไงบ้างคะ เขาแนะนำซื้อหรือขายคะ
จุดนี้น่าสนใจมากครับน้องหมี เพราะมุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เป็นบวกอย่างมากเลยครับ จากข้อมูลที่รวบรวมมา มีนักวิเคราะห์ถึง ยี่สิบ รายให้คะแนนซื้อ โดยที่ไม่มีใครให้คะแนนถือหรือขายเลย มันคือฉันทามติที่เป็นเอกฉันท์ซึ่งหาได้ยากมากครับ
โห เป็นเอกฉันท์เลยนะคะ แล้วราคาเป้าหมายล่ะคะ เขาให้กันไว้เท่าไหร่
ราคาเป้าหมายเฉลี่ยจากหลาย ๆ แหล่งจะอยู่ค่อนข้างกว้างครับ แต่ถ้าดูจาก Fintel เขาคาดการราคาเป้าหมายเฉลี่ยสำหรับเดือนเมษายน สองพันยี่สิบหก ไว้ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดห้าห้า ดอลลาร์ โดยมีเป้าสูงสุดที่ สี่สิบสอง ดอลลาร์ และเป้าต่ำสุดที่ สามสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เชื่อมั่นว่าบริษัทยังมีโอกาสเติบโตต่อไปได้ จากผลงานที่พิสูจน์แล้วในการบริหารยา และศักยภาพของ Agamree รวมถึงความหวังในการซื้อกิจการในอนาคตครับ
โอ้โห วันนี้ได้เจาะลึกหุ้น CPRX กันแบบครบทุกมิติเลยค่ะ ตั้งแต่โมเดลธุรกิจ งบการเงิน ตลาดของยาแต่ละตัว ไปจนถึงมุมมองของนักวิเคราะห์เลย สุดยอดมากๆค่ะ งั้นสุดท้ายนี้พี่กระทิงช่วยสรุปภาพรวมให้คุณผู้ฟังอีกครั้งได้ไหมคะ
ได้เลยครับ โดยสรุปแล้ว Catalyst Pharmaceuticals หรือ CPRX เป็นบริษัทชีวเภสัชภัณฑ์ที่น่าสนใจมาก มีกลยุทธ์ที่ชัดเจนในการเน้นยาสำหรับโรคหายาก มีผลงานที่พิสูจน์แล้วว่าทำได้ดีจริง หนึ่ง. จุดแข็ง มี Firdapse เป็นเครื่องปั๊มเงินที่มั่นคงไปอีกนาน มี Agamree เป็นดาวรุ่งดวงใหม่ในตลาดที่ใหญ่มาก และที่สำคัญคือ มีสถานะการเงินที่แข็งแกร่ง ด้วยเงินสดมหาศาลและหนี้สินต่ำมาก สอง. ความท้าทาย คือการรับมือกับการหมดอายุสิทธิบัตรของ Fycompa และความสามารถในการผลักดันให้ Agamree ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวัง สาม. อนาคต ขึ้นอยู่กับการเติบโตของยาที่มีอยู่ และความสามารถในการใช้เงินที่มีไปซื้อการเติบโตครั้งใหม่เข้ามาในบริษัทครับ
โอ้โห วันนี้ได้ความรู้ไปเต็มๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่กระทิงมากเลยนะคะ
ยินดีเสมอครับน้องหมี และขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามกันมาจนจบนะครับ
อย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในรายการเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้นใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้พี่กระทิงและน้องหมี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การลงทุนในหลักทรัพย์มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินทรัพย์ เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน เนื้อหาในรายการเป็นเพียงการให้ข้อมูลเพื่อการศึกษา ไม่ใช่การให้คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดครับ